เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ยังไม่เคยรีวิวเลยนะคะ วันนี้เซเลจะพาชมนะคะ Highlander เกรด Z ตัวแคปยกสูงนะคะ แบบรอบคันกันเลยนะคะ ในราคาค่าตัวน้อง 800,000 กว่าบาท ได้อะไรยังไงบ้างสำหรับฟังก์ชันตัวนี้เกรด Z นะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะบอดี้ใหม่ 2024 คุณลูกค้ากระจังหน้าดีไซน์ใหม่แล้วเรียบร้อยนะ มีมาให้เลือกทั้งหมด 4 สีค่ะ สีบรอนซ์เงิน สีเทาโอเปก สีขาวแล้วก็สีดำนะคะ มีให้เลือกถึง 4 สีเลยนะคะ ใครสนใจสีไหนแจ้งได้ ส่วนคันนี้นะคะ มีเจ้าของแล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าชื่อน้องเพาะนะคะ เดี๋ยวจะมารับแล้วในวันอาทิตย์หน้านะคะค่ะเลจะพาดูซึ่งรุ่นนี้เลยังไม่เคยทำคลิปลง YouTube ให้ดูเลยว่าฟังก์ชันของน้องเกรด Z เนี่ยต่างกันยังไงบ้าง เพราะว่าตัว L เราลงไปแล้วเนาะ กระจังหน้าหน้าตาบอดี้เนี่ยจะเหมือนตัว 4 ประตูยกสูงเลยคุณลูกค้าคะแต่ต่างแค่ว่าเป็นตัวเกรดตัวแคปแค่นั้นเอง แล้วก็ที่ต่างกันแบบชัดเจนเลยนะ ด้านหน้าลูกค้าจะได้กระจังหน้าที่เหมือนกันทั้งหมดนะคะ ตัวไฟตัดหมอกก็เป็น LED นะคะ สีขาวแล้วเรียบร้อยไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟ daylight มาให้อันนี้เหมือนกันนะคะ ฝากระโปรงก็มีดีไซน์ลูกเล่นเหมือนกันนะคะ ดีไซน์กระจังหน้าใหม่ลายผึ้งตรงนี้ก็คือเหมือนกัน แต่ที่ต่างเลยนะคะสำหรับ 4 ประตูกับแคปยกสูงเนาะคือ ถ้าเป็นตัวแคปนะคะเกรด Z ลูกค้าจะได้ในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ยอ่ะขอบ 17 นะคะ แต่ถ้าซื้อเป็น 4 ประตูลูกค้าจะได้เกรดล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบ 18 ค่ะ เป็นยาง Bridgestone เช่นเดียวกัน แต่ว่าลายล้อแม็กจะแตกต่างกันไปนะคะ แต่ตัวกุญแจลักษณะเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็น 4 ประตูหรือแคปต่างกันคือล้อแม็กนะคะ ด้านหน้าแต่ฟังก์ชันเหมือนกัน กระจกนะคะก็เหมือนตัว 4 ประตูเลยนะคะ ก็คือเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัดเป็นตัวสีดำนะคะ ไฟเลี้ยวบิวมาให้แบบนี้เรียบร้อยนะคะ ด้านข้างด้านแก้มรถก็มีคำว่า Highlander มาให้แบบนี้เนาะ Highlander ดูยังไงนี่เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ ลูกค้าจะได้บันไดข้างมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเป็นตัวเตี้ยที่เขาเรียกกัน cab four หรือว่า Space Cab จะไม่มีบันไดข้างมาให้นะคะ มือเปิดนะคะจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ ลักษณะเนาะแล้วก็ที่สำคัญเกรดตัว Z นะคะ นี่เลย Security System นะคะ สัญญาณการขโมยมีมาให้สำหรับเกรด Z ขึ้นไปแล้วนะคะ ยกสูงมีรุ่นอะไรบ้างลืมบอกเลย มี L ตัวเริ่มต้นค่ะ Z นะคะ แล้วก็ ZP มีแค่ 3 รุ่นนี้เท่านั้นสำหรับตัวแคปยกสูงนะคะ อยากดูรุ่นไหนเพิ่มเติมยังไงคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ เริ่มจากแผงประตูเลยนะคะ ดีไซน์ใหม่มูระแบบนี้นะคะ soft touch ทั้งหมดเป็นหนังให้แล้วเดี๋ยวกระจกนะคะ เป็นแบบปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ตัวออโต้ให้ฝั่งคนขับนะคะตัวนี้ล็อกกระจกไฟฟ้ามีมาให้ และนี่ค่ะลักษณะหน้าตากุญแจเขาเป็นกุญแจแบบนี้นะคะ อ่ะเป็นแบบไขสตาร์ทแต่ว่ามีสัญญาณขโมยมาให้ในตัวนะคะสำหรับเกรดตัว Z เนาะตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะระบายความร้อน Coolmax นวัตกรรมจาก อีซูซุ เช่นเดิมนะคะ ตัวเบาะเกรดตัว Z สามารถปรับสูงต่ำนะคะได้แล้วนะคะ ปรับคือถ้าเป็นเกรด L เนี่ยลูกค้าจะไม่ได้ตัวปรับสูงต่ำเนาะแต่ตัว Z เนี่ยจะมีมาให้แต่ว่าไม่ใช่แบบเขาเรียกอะไรไฟฟ้าเนาะเป็นแบบ manual นะคะ แต่ก็ปรับให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาดูดีไซน์ในส่วนของตัวพวงมาลัยค่ะ จะต่างจากตัว L เยอะเลยนะคะเผื่อใครอยากดูตัว L เดี๋ยวย้อนกลับไปดูได้นะ ตัว Z จะได้เป็นในส่วนของพวงมาลัยนะคะ หุ้มหนังนะคะ แบบนี้แล้วนะคะ ดีไซน์จะต่างออกไปก็คือดูหรูดูสวยขึ้นนะคะ ฟังก์ชันพวงมาลัยให้มาครบเลยนะคะ ด้านขวานี้นะคะ ตัวล็อกความเร็วอัตโนมัตินะคะ Adaptive Cruise Control มีมาให้ตรงนี้นะคะ Cruise Control ล็อกความเร็วนะคะ แล้วก็รับสายสั่งงานด้วยเสียงความเสียงลดเสียงมีมาให้ในพวงมาลัยเรียบร้อยนะคะ ระบบเบรก ABS Airbag มีมาให้แล้วนะคะ ตัวนี้เนาะแล้วก็ดีไซน์ด้านหน้าเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหุ้มหนังให้หมดแหละ ซึ่งจะต่างจากเกรดตัว L จะดูหรูหรากว่านะคะกิมมิกตรงนี้เรามีมาให้บิวมาให้นี่เลยตัวดำแบบ piano black นะคะ แล้วก็การเลื่อนถลายมีมาให้ตัวปรับไฟมีมาให้เรียบร้อย หน้าจอตัวใหม่ลูกค้าจะได้หน้าจอขนาด 8 นิ้วนะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้และที่สำคัญกล้องหลังบิวมากับตัวรถให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ได้ได้แค่จอเนาะตัวเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์ manual 6 speed นะคะ ลักษณะหัวเกียร์จะต่างจากตัว L เลยเห็นไหมคะ ดีไซน์ต่างกันเพราะเขามีลูกเล่นโทนของการแบบตัวครอบแบบ piano black สีเทาสลับกันเนาะแล้วก็หัวเกียร์ลักษณะต่างกันออกไป ถ้าตัว L จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ตัว L เป็น แอร์ manual นะคะ ปรับระดับได้เลยตรงนี้นะคะ เบาะทั้งสองฝั่งนะคะ จะยังไม่สามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ แต่เป็นเบาะหนังให้แล้วก็ทำความสะอาดง่ายขึ้น ตัว cab ก็เปิดได้ 90 องศานะคะ เหมือนกันไม่ว่าจะเป็น cab เตี้ยหรือ cab สูงนะ ตัวนี้เรายังไม่ได้ใส่เบาะ cab ให้นะคะ แต่เดี๋ยวเรามีไปให้นะอันนี้คือให้ดูก่อนว่าภายในเขาประมาณไหน ใครที่แบบว่าทำอาชีพแบบค้าขายหรือคิดว่าอาจจะใช้รถนะคะ ในการแบบ ในอาชีพของเราเนาะก็แนะนำรุ่นพวกนี้ก็คือจะตอบโจทย์ในการขนของด้วยนะคะ แต่ถ้าโอเคเน้นนั่งสบายไม่ได้ขนของอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แนะนำ4ประตูไปเลยนะคะก็หลังไฟท้ายเห็นไหมคะ ลูกค้าก็จะได้ไฟตัว LED เรียบร้อยนะคะ เป็นดีไซน์ใหม่เป็นใบพัด3ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ สัญลักษณ์เกรด Z มีมาให้ถ้ามีตัว L เนาะลูกค้าจะไม่ได้สัญลักษณ์ตัวนี้ แต่ว่าตัว Z จะมีมาให้แล้วนะคะ ซื้อยกสูงขึ้นไปทุกรุ่นได้กันชนแล้วเรียบร้อยนะคะ มีกันชนให้ step ขึ้น 1 2 แล้วก็ข้ามขึ้นไปได้เลยนะคะ ดีไซน์ตัวนี้ก็เป็นดีไซน์ใหม่เหมือนที่เซเลพาดูไปแล้วเนาะกล้องบิวมาให้แบบนี้นะคะ เป็นตัวโครเมียมนะคะ ตัดกัน ถ้าเป็นตัวรถสีดำก็จะเห็นชัดเลยว่ามันตัดกันมากนะคะ ดีไซน์ด้านหลังแบบนี้ แต่ถ้าลูกค้าซื้อ cab ตัวเริ่มต้นนะคะ ตัว S นะคะ ตัวกันชนลูกค้าจับไม่ได้นะ ถ้าอยากได้กันชนก็ตั้งแต่ตัว L ขึ้นไปนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยหรือยกสูงจะมีมาให้แบบนี้เลย เอาละค่ะ และนี่ก็คือรถนะคะ Highlander เกรด Z ตัวแคปยกสูงนะคะ ใครที่สนใจเล็งๆ รุ่นนี้อยู่ หรือว่าเทียบรุ่นกับรุ่นไหนอยู่ยังไงทักหาโซเลได้ ยินดีบริการทุกระดับประทับใจนะคะ อยู่ที่ไหนก็ส่งมอบกับโซเลได้ รับรถกับโซเลได้ค่ะ ตอนนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้า อยากให้รีวิวรุ่นไหนยังไงคอมเมนต์ไว้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ